ยู่นมแล้วแม่แมเห็นมแม่ไหนแม่ยู่นมมามาเร็วมานี่มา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 ,มาแล้วมามา โอเคมาแล้วเดี๋ยวแม่ทำนมให้กินนะมัมมัมมัมดูดช้าๆเน้อง ลุกแล้วนั่งเอาอนนั่นเป็นยนน่นไซมันก่อนเกียมตื่นมันเลยลูกอียนสูงๆน่ะล่ละเยอะหม,มดแล้ว กินมนว่ะวะวะเอาเปากเลบแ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 บเฮ้ยเฮ้ยกิมไปกินแล้วโหใครอ่องลงละไปเอายากินเลยแล้วก็เศา